แหนบอีสุนะครับ แหนบอีสุเนี่ยเราสังเกตดูรูมันเนี่ย รูอีสุมันจะเล็ก อันนี้มันจะเป็นพวก โตต้าไมตี้มันจะใหญ่ใช่ไหม ถ้าเราเอาสะดือแหนบของอีสุใส่เข้าไปเลยเนี่ย เห็นไหม มันจะจมหายไปเลยสะดือเห็นป่ะสะดือมันจมหายไปเลย มันก็ไม่ได้ เราก็เลยต้องเอา แผ่นของ อีสุเนี่ยมาตัดใหม่ เห็นไหม ให้มันอยู่แบบนี้ ไม่งั้นสะดือแหนบมันก็จะหลุด รถมันก็จะวิ่งเอียงมาเอียงมา เห็นไหม ดูสะดือเนี่ยเห็นป่ะดูรูมันเนี่ย รูมันเล็กอันนี้อีซู อันนี้มันของโตต้าเนี่ยรูมันใหญ่เห็นป่ะ ใส่ไม่ได้ เราก็เลยต้องเอามาลอง ต้องเอาตัวนี้ลองก่อนเนี่ยลองก่อนหนึ่งแผ่น แต่ไอแผ่นแกลลอนเนี่ยแผ่นแกลลอนเนี่ยมันกันเสียง ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เราก็ใส่ไปให้ นะครับ ถ้าเกิดว่า จะซื้อของมาเนี่ย ถามช่างเขาด้วยว่า แบบไหนดี คนขายมันก็มีแหละที่ที่มันมีคุณภาพอะแต่ไม่มีคุณภาพมันก็หยิบมาให้มั่วๆแหละ เห็นไหม ถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ยอันนี้ใส่เห็นป่ะมันปูดขึ้นมาประมาณห้ามิลนะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ไปเลยเนี่ย เนี่ย ใส่ไปเลยเนี่ยเอาเอาเอาแผ่นที่ ลูกค้ามาเนี่ยใส่เนี่ยมันหายไปเลยเนี่ยมันจะหลุดไหมสะดือมันจะหลุดไหม มันก็หลุดมันก็วิ่งไม่ได้ดิ เออโอเคนะเข้าใจยังเนี่ย เข้าใจยัง
ใส่อันนี้ไม่ใส่
เข้าใจป่ะ
อืม
เนี่ยใส่เดี๋ยวจะไปอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น คนอื่นเนี่ยอันนี้ตีกลับแล้วไม่ใส่ให้หรอกแต่ว่าอันนี้เรา พวกกันไงทำให้มันจบๆไป
พูดกันนะ
โอเคนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับวิธีการทำรถอ่ะมันไม่ใช่จะนึกจะทำก็ทำ ตัวเนี้ย ตัวนี้บูทเก่าบูทเก่าเนี่ย เดี๋ยวระวังขานะ บูทเก่าเราตีออกมานะ มันก็เป็นการแบบนี้นี่อันนี้อันนี้บูทใหม่อันนี้บูทใหม่ บูทใหม่บูทเก่านี่รูมันเท่ากันเห็นไหม รูมันเท่ากัน
อือฮึ
แต่ว่าที่เขาทำมาเนี่ยเราไม่ได้ติว่าเขานะมันอาจจะเป็น เหตุการณ์ที่แบบว่าของไม่มีของไม่ครบก็ได้ดูดูดูน็อตเห็นไหม ดูน็อตเห็นป่ะมันแกว่งไปแกว่งมา เห็นป่ะ เห็นป่ะไม่รู้
เห็นอยู่
มันแกว่งไปแกว่งมานะ
อืม
อันใหม่มันก็แกว่งไปแกว่งมาเพราะมาตรฐานโตโยต้าเอ้ยมาตรฐานของอีซูเนี่ยมันเป็นมาแบบนี้ แต่น็อตตัวนี้อาจจะเป็นน็อตโตโยต้าเนี่ยรู รูเขาเจาะมาพอดีเห็นไหม รูเขาเจาะมาพอดีก็แสดงว่าเขาตั้งใจใช้น็อตตัวนี้กับบูทตัวนี้ ซึ่ง มันใช้กันไม่ได้ แต่ที่ผมทำอ่ะผมก็ใช้น็อตของอีซูเลยน็อตอีซูเป็นงี้เนี่ย เห็นไหม มันแน่นเลย มันแน่นเลยไม่โยกเห็นไหมแน่นเลยแน่นเลย แน่นเลยเนี่ย มันแน่นเลยมันก็ดีไงมันจะได้ไม่โยกแต่มันใส่น็อตตัวนี้ไม่ได้เห็นไหม
เออ
มันต้องเจาะตัวนี้ใหม่ระเบิดรูตัวนี้ใหม่เพื่อใส่บูทตัวนี้แหนบเขามาแบบนี้บูทตัวนี้ก็ต้องใช้น็อตตัวนี้นะครับอย่าไปง่ายๆมักง่ายเอาน็อตอะไรก็ไม่รู้มาใส่ ไม่ได้นะ รู้เรื่องบูทใหม่น็อตใหม่โอเคจบ ตัวนี้ก็ บูทใหม่ สะดือใหม่ น็อตใหม่สแลกใหม่ ต่อเต้าอะไรใหม่เนี่ยโอเคไม่มีปัญหาเดี๋ยวจดไว้ อืม ตัวนี้ใหม่ใส่นี่ ใส่ลองไปตัวไหนไม่มีก็ใส่ให้หมดซื้อมาแล้ว โอเค เนี่ยใส่ให้ ตัวไหนไม่มีเดี๋ยวให้ช่างมาใส่ให้ อัดบูทเข้าไป น่าจะนานหน่อยกว่าจะได้พังอีกรอบ แต่ก็ต้องพังนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ